สวัสดีครับพบกันอีกแล้วนะครับ วันนี้พามาเปลี่ยนถ่านรีโมท กุญแจของ มิตซูบิชิ มิราจ แล้วก็ตัวไททัน นะครับ ตัวนี้เป็นของไททัน นะครับ เพราะว่าดูการใช้งาน นะครับ อันนี้ก็เป็นของมิราจ นะครับ อาการก็คือเวลากดใช้งานมันมันไม่ล็อก นะครับ เราต้องไปไขออก นะครับ อันนี้ก็มาเปลี่ยนกันนะครับ ฐานก็จะเป็นฐานกระดุม นะครับ เบอร์ ซี อาร์ หนึ่งสองศูนย์ นะครับ ถ้าเราไม่ทราบเบอร์เราก็แกะดูจากตัวนี้ได้ นะครับ ขั้นตอนการแกะไม่ยากนะครับ เตรียมอุปกรณ์นะครับ เป็นไขควง อันนี้ นะครับ แล้วก็มันจะมีน็อตตรงนี้ ตรงนี้นะครับ ขันออกมาเลย มันจะเป็นน็อตเล็กๆนะครับ อันนี้ เอามาแล้วนะน็อตเล็กๆอันนี้ นะครับ แล้วก็ทำการ งัดออกมา มันจะมีรอยบากตรงนี้นะครับ งัด งัดเบานะครับ มันจะมีร่อง นะครับ ตรงนี้ เราก็ใช้ ปลาย แบนแบบนี้งัดออกมานะครับ ก็จะได้ออกมาแล้ว นี่ก็ปล่อยมาเลย นะครับ ก็สังเกตดูนะครับ เบอร์ เห็นไหมครับ มันจะมีเบอร์อยู่ ซี อาร์ หนึ่งหกสองศูนย์ เราก็ทำการงัดออกมานะครับ มันจะมีร่องตรงนี้นะครับ เราก็ทำการงัดออกมา ออกมาแล้ว นะครับ อันที่หนึ่ง นะครับ ก็ทำการเปลี่ยนนะครับ ก็คือตัวนี้ ราคาไม่แพงนะครับ สามสี่สิบบาทนะครับ นี่มาแล้ว นะครับ ของเดิม made in อะไรเนาะ อินโดนีเซียเหมือนกันนะครับ ตัวนี้ เราก็ต้องการเปลี่ยนเข้าไป นะครับ ใส่เข้าไปเลยนะครับ แล้วก็กดเข้าไป นะครับ ก็เป็นอันเสร็จเรียบร้อย นะครับ อันนี้ของไททัน นะครับ แล้วก็ทำการขันน็อตเข้าไปคืน มันจะมีหลาย หลายขนาดนะครับ แต่ว่ามันจะมีหลายเบอร์ นะครับ ก็สังเกตดูจากตรงนี้เอานะครับ มันจะเป็น ซี อาร์ สามสองหกศูนย์ หรือว่า ซี อาร์ อื่นๆนะครับ สังเกตดูตัวนี้เบอร์ ซี อาร์ หกศูนย์สาม โวลต์ นะครับ ถ้าเป็นรุ่นอื่นก็ลองลองดูก่อน แล้วก็ค่อยไปซื้อสั่งซื้อแกะไม่ยากนะครับ ต่อไปก็จะเป็นของ มิราจนะครับ สำหรับเพื่อนๆมือใหม่นะครับ ก็สามารถทำเองได้นะครับ ถ่านอันละ สามถึงสี่สิบ บาท นะครับ ซื้อมาสั่ง ออนไลน์ก็ได้นะครับ หรือว่าจะดูใต้คลิปมันจะมีลิงก์นะครับ ก็ไปสั่งกันได้ เนี่ยงัดตรงนี้นะครับ เสร็จแล้วเราก็งัดตรงนี้ เห็นไหมครับ มา ของไททันกับมิราจก็ใช้เบอร์เดียวกันนะครับ มาแล้ว เราก็ฉีกกันใหม่ อันนี้ผมสั่งมาแผงหนึ่งเลยนะครับ มีทั้งหมดห้า ห้า ห้าก้อน นะครับ สามสี่สิบบาทนะครับ เราก็ประกบเข้าไปคืนนะครับ อัดเข้าไปนะครับ หลักการเดียวกันนะครับ ตัวการเปลี่ยนถ่านนะครับ ค่ายอื่นก็เหมือนกันนะครับ แค่เราดูรุ่นของตัวแบตเตอรี่ นะครับ ว่าขนาดเท่าไหร่ นะครับ อันนี้เป็นของ Panasonic นะครับ อ่ะโอเคนะครับ อันนี้ก็เป็นวิธีการเปลี่ยนถ่านของตัวรีโมทกุญแจรีโมทของ Mitsubishi Mirage หรือว่า Attrage หรือว่า Triton นะครับ รวมไปถึงกุญแจที่เป็นเคียว ตัวกุญแจที่ start ไอ้ push start นะครับ โดยโดยที่เราไม่ต้องเสียบ อันนั้นก็มีถ่านด้วยนะครับ ไม่มีถ่านอยู่ข้างในนะครับ ก็หลักการเปลี่ยน แบบเดียวกันเลย นะครับ อันนี้ก็เข้าไปดูใต้คลิปก็ได้นะครับ ถ้าหาไม่เจอไงก็เข้าไปดูใต้คลิปก็จะมีลิงก์เข้าไปดูรายละเอียดได้อยู่นะครับ สั่งออนไลน์ก็ได้นะครับ หรือว่าซื้อตาม ร้าน ซ่อมนาฬิกา ร้านคอมพิวเตอร์นะครับ หรือว่าเซเว่นก็ได้นะครับ โอเคนะครับ ถูกใจไงก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดกริ่งเพื่อรับคลิปใหม่ด้วยสวัสดีสวัสดีครับ